คือเราอ่ะจะมากินร้านป้าตือ จิ๊นทอดป้าตือนะฮะนี่ดูคิวคนข้างหลังดิคนเยอะมาก โอ้ยไข่เยอะมาก
นี่
โอ้โห
พูดแล้วเสียวเหมือนกันนะไข่เยิ้มอะ
เสียวอ่ะดูดิ
รู้อย่างว่าทำไมต้องให้มากินที่ร้าน
รู้ยังว่าทำไมคนถึงเยอะ
โอเคข้าวเหนียวตามไปโลกตบหืมอร่อยมะ
อร่อย
ไม่อร่อยก็ต้องพูดว่า
อร่อยสุด
เออถูก
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NutApiwich นะครับวันนี้เรากำลังมากินร้านที่กำลังเป็นกระแสมากๆทั้งใน YouTube Social ไม่ใช่ YouTube Social YouTube TikTok Facebook ไอ จี นั่นก็คือร้านเจ๊ฝ้ายหมูกระทะ คือเราอาจจะมากินร้านป้าตือ จิ๊นทอดป้าตือนะฮะนี่ดูคิวคนข้างหลังดิคนเยอะมากอันนี้อันนี้คือตอนหกโมงสิบหกนะเดี๋ยวไปดูคิวกันว่าแบบว่าเป็นยังไงร้านอ่ะอยู่ที่วิภาวดี สิบหกทับสามสิบสาม ถ้าใครมาก็จอดรถตรงนู้นได้เลยชั่วโมงละสี่สิบได้ตลอดคืนก็คุ้มนะคุ้มมากโอ้โหโอ้โหนี่เพิ่งมาเห็นคิวคิวเยอะมาก คิวเยอะมาก อยากรู้ว่าคิวแรกมากี่โมงเหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปถามคิวแรกนี่นี่นี่นั่งกลุ้มใจอยู่ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนมี
มาถึงกี่โมงนะ
ห้าโมงครึ่งปะ
ห้าโมงครึ่งคือคือร้านอ่ะเปิดหนึ่งทุ่มแล้วเห็นว่าจะแจกบัตรคิวตอนหกโมงครึ่งซึ่งถ้าเรามาหกครึ่งเนี่ยก็คงได้กินแบบสี่ทุ่มอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากกินก่อนก็ต้องมาแบบห้าโมงหรือห้าครึ่งคือ safe zone เดี๋ยวเราไปถามคิวข้างหน้าดีกว่าว่าแบบว่าเขามากันกี่โมงอะไรเงี้ยสวัสดีครับออกกล้องได้ไหมครับจะถามว่าแบบนี่มาเป็นคิวแรกๆเลยใช่ไหมครับมากี่โมงครับเนี่ย
ประมาณห้าโมง
ห้าโมงข้างหน้านี้มาก่อนพี่อีกมา อ๋อพี่มากี่โมงครับเนี่ย สี่โมงครึ่ง โอ้โห วันนี้ตั้งใจสั่งอะไรบ้างครับ ทุกอย่างอย่างละหนึ่งเคยดูช่องผมปะ เฮ้ยเคยด้วยอ๋อขอบคุณครับโอ้ดูอยู่ด้วย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าลืมกดซับให้ด้วยนะ <laughs> อันนี้มีคำถามอยากรู้มากว่าทำไมคน Thai ถึงชอบรอคิวเพราะอะไรครับ
ไม่ทำไมคน Thai ถึงมีคิวนานขนาดนี้
ไม่ไม่ใช่คน Thai จะบอกว่าคือหนักกว่าคน Thai คือเรียกว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นคือรอแบบสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอ่ะแสดงว่าคน Thai อ่ะชอบกิน
แต่ว่าของอร่อยต้องรอ
มันมีคำหนึ่ง marketing เขาบอกว่า FOMO รู้จักปะ Fear of missing out คนอื่นเขากินแล้วแล้วเราไม่ได้กินอ่ะ
อ่ารู้สึกขาดหายอ่ะ
มันจะแบบ มันเหมือนกับว่าเอ้ยเห็นคนเขากินอ่ะก็อยากไปกินอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อย่างล่าสุดคือทุกคนมีลาบูบู
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้เอามาไปเปิดน้องมาแล้วไปจุ่มมาห้อยกับน้องสีเขียวด้วย เออขายต่อ ดี เอ็ม มาได้ แล้วคิวที่อะไรเอ่ยเบอร์เก้าอุ้ยเลขสวยมากก็คือสรุปว่าห้าครึ่งได้คิวเก้าก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะ
ทางร้านมีกี่โต๊ะ
ไม่รู้
แปดโต๊ะ ยอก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 
ถามแทนทุกคนถ้าเรามาตอนหกโมงครึ่งเนี่ยได้คิวที่อะไร ดีครับตอนนี้เบอร์อะไรแล้วพี่ขอดูโชว์หน่อยได้ไหมสี่ห้าถ้ามาตอนหกครึ่งคิวมันจะเท่าๆกันทุกวันไหมครับ
บางวันก็ไปร้อยสี่สิบก็มีค่ะ
คือวันนี้คือน้อยสุดแล้ว
วันนี้ยังน้อยอยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าก็ไหลมาเรื่อยๆค่ะ
อ่าบอกวันนี้น้อยสุดแล้วทางร้านมีสิบสองโต๊ะก็คือมาให้ทันรอบแรกก็พอ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เรายืนยืนอยู่คุณแม่เขาแบบว่าถามเราได้คิวเท่าไหร่อ่ะเราก็เลยถามว่าคุณแม่เคยกินแล้วใช่ไหมครับ
เออค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ป้าต่ายจิ๊บช็อป
แล้วพอแบบมีร้านนี้ขายดีขึ้นไหม
ก็โออยู่นะ
ก็โอขึ้นอ๋อพอมีป้าตือคือตลาดบูมเลย อ่ะแล้วคุณแม่ขายอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรแบบว่าขายดีมั่งเดี๋ยวผมแบบว่าอุดหนุนอุดหนุนยาดมไหมยาดมยาดมเอาต้มหูไหมฮะให้ชี้ให้เลือกของให้เลือกคนละชิ้นเดี๋ยวอุดหนุนคุณแม่เขาเนี่ยยางรัดผมเอยอะไรเอยเนี่ยโอ้มีนี่ด้วยของกาตา ที่ปิดตาเอาเป็น gift shop จริงๆเอ้ยอันนี้คือแบบไม่ใช่เล่นๆนะต้องนั่ง business class นะทุกคนถึงจะได้อันนี้อ่ะเออคุณแม่อันนี้มาจากไหนอ่ะ
ไปเชียงใหม่แต่มันอยู่ที่สนามบิน แม่ก็เลยหยิบมา
อะไรนะเจอที่สนามบิน
เจอที่สนามบิน
<laughs> ปี
พูดเรื่องจริง
ของแท้นะของแท้มีสีดำไหมแม่อันนี้อ่ะห้าสีพอดีเอาห้าสีครับ
เลิศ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 
มัดเลยเหรอ เวลาต้องมีนะเวลาแบบไป street food อะไรอย่างเงี้ย
ลูก ลูกความลูกความก็ดูเป็นนางงามเก่า
มา
ความใฝ่ฝันของแม่คือเปิดร้านนี่ไงติดบงติดโบไง
เอออยากขาย ชอบ อยากกระชากนะ
นี่นะ
สวัสดีครับป้าตือสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แพรรี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาถ่าย YouTube นะป้าตือ
ค่ะเธอขอบคุณค่ะลูกค้าขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับพี่แพรรี่สวยมาก
สี่คนโต๊ะนี้
ดูแบบดูแฟชั่นมากเลยอ่ะอุ๊ยดับเบิลบูสีเทาด้วย
โต๊ะ
เราก็มีสีนี้
อะไรของแม่จะอุ๊ยเหมือนมาก เหมือนมากนะเขาดู เหมือนมาก
ผมมาจากอันนี้นะ
อะไรนะคะ
ผมมาจากญี่ปุ่น
อ๋อเป็นคนญี่ปุ่นเหรอคะเอาไหนอันนี้
เป็นคนญี่ปุ่น อ่าโอไฮโยโกไซมัส
เออ เรามีพี่จองจากเกาหลีแล้ว เราจะมีพี่อะไรคะ
นี่เป็นพี่นัทจากญี่ปุ่น
สามคนโต๊ะโต๊ะโน้น
สวัสดีว่างแล้วใช่ไหมครับวันนี้เห็นวุ่นวาย
ว่างแล้วค่ะ จริงๆอ่ะหัวใจไม่ว่างนะคะ
โอ้หัวใจไม่ว่างแล้วว่า
ลูกจ๋าเขาถามว่าว่างไหมเราจะตอบว่ายังไงดีเราบอกหัวใจเราไม่ว่าง หัวใจไม่ว่าง แต่ว่ามีคิวนะคะพี่รับไหมคะ
อ่าจากบัตรคิวจากบัตรคิว
คือตอนนี้ pre-order ได้บัตรคิวเต็ม
รออีกคิวรออีกคิว
ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ เพราะว่าพวกช่วงนี้ผู้ชายเยอะมากเลยอะ
อย่างผมนี่พอได้อยู่ไหม
อย่าเลยพี่เดี๋ยวจะแบบว่าเสียเวลากลัวบาปทำให้คนอกหัก
อืม
คิวที่อะไร
ยังไม่มียังไม่ได้สั่งเลย
ไม่เมื่อกี้พี่คิวอะไร
คิวเก้าคิวเก้า
คิวเก้าเป็นรายการเดียวที่มารอคิวนะ โต๊ะที่โต๊ะที่หนึ่งอ่ะพี่
โต๊ะหนึ่ง ก็คือสั่งเลยทุกอย่างแบบนี้
ค่ะ
ไปเลย
สั่งอย่างละหนึ่งหมดเลย
อย่างนั้นหนึ่งหมดเลย
ได้ค่ะแค่นี้
อะไรอร่อยครับป้าตือหรือว่าอะไรอร่อยบ้าง
อะไรคะ คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
อ่า
ลูกจ๋าพี่ก็ถามว่าอะไรอร่อยเราตอบว่าคนนี้จ้ะ
จะมีอะไรอร่อยกว่าตัวเราล่ะแม่
ถูกเราอร่อยมาก
เอาจริงๆราคาก็ไม่ได้แรงมากนะแบบเจ็ดสิบราคาถูกเลยแหละอ่ะถูกเลยแหละอ่ะอ่ะ
ราคาไม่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 ใช่ ราคาสมเหตุสมผลเอางี้ก็แล้วกันราคาสมเหตุสมผลอยากให้คนกินอาหารอร่อยเอาความจริงนะไข่เป็ดขึ้นราคากำลังคิดอยู่ว่าอยากจะขึ้นราคาไข่เป็ดแบบว่าใบละสิบบาทเป็นสิบเอ็ดบาท
ราคาสมเหตุสมผล ค่ะ เอาจริงๆนะเนี่ยไข่ต้มสองใบยี่สิบ
ลูกถ้าเกิดว่าแม่แบบว่าขึ้นราคาไข่เป็ดจากลูกละสิบบาทเป็นสิบเอ็ดบาทลูกจะด่าแม่ไหม
คือถูกมาก
หนูด่าตั้งแต่สิบบาทแรกแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวบ้านหนูขายใบละสองบาท
อ่ะ
โอ้ยมุสาวาทาเวรมณี
วันนี้เรามีคุณแพรรี่อยู่ข้างหลังด้วย
เอาให้สวยนะคะไม่สวยไม่ให้
วันนี้แพรรี่จะมาสวดอภิธรรมสวดอภิธรรมให้ดิฉัน
โดนสดเหรอพี่ครับ
กินหนึ่งคำสวดอภิธรรมหนึ่งคืน
ไม่กินหนึ่งคำสวดอภิธรรมสามคืนค่ะวันนี้ปลาทูยี่สิบห้าบาทจะขึ้นเป็นยี่สิบเจ็ดบาทแพง
สำหรับผมขึ้นได้เลยแบบห้าบาทเนี้ย
ขึ้นไม่เอาไม่เอาขึ้นสองบาท
สองบาทถึงห้าบาทขึ้นได้
ได้ขึ้นได้ใช่ป่ะ
ได้ขึ้นเลยวันนี้เลยปะ
พี่ยาไม่ยังไม่ขึ้น ลูกแม่ว่าแม่จะขึ้นราคาโต๊ะนี้ดีไหม
ไม่ได้ขึ้นเลยเหรอ
สิบบาทขึ้นเป็นสิบเอ็ดบาทไข่ต้ม
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยไม่เพราะเรากำลังจะปรับราคาขอขึ้นหนึ่งบาท
อ่าแต่เราต้องแจ้งลูกค้าล่วงหน้าก่อนเลยอย่างงี้เนาะ
ก็นี่ไงแจ้งรายการนี้แล้ว
เราแจ้งรายการนี้เลย
ขออนุญาตได้ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ไข่เป็ดมันแพงขอขึ้นจากสิบบาทเป็นสิบเอ็ดบาทลูกค้าไข่ต้มดิฉันขายลูกละสิบบาทถ้าดิฉันขึ้นราคาเป็นสิบเอ็ดบาทจะโกรธไหมคะ
โกรธค่ะ
โกรธมากมันเป็นวาระแห่งชาติเลยการขึ้นไข่ต้มหนึ่งบาทเนี่ยขึ้นตัวละบาทจะโกรธไหม
โกรธ
เออกูเลิกปิดวันนี้กินฟรี อะไรเงี้ย
คืออันนี้คือขายแบบไม่เอากำไรขายพับเล่นๆอะไรอย่างงี้นะ
ลูกเขาถามว่าเราขายเอากำไรไหมเราพูดไงดีอะ
ทำไมแม่ถึงเป็นแม่ค้าที่วุ่นวายกับลูกค้า หนูไม่เข้าใจเลยว่าลูกค้าเขามาเพราะเขาต้องการอยากกินข้าวกินอะไรแล้วแม่มาชวนเขาคุยเขาอะไร
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอไปสอนลูกให้กินก่อนนะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วแคบหมูหมูสามชั้นน้ำพริกหนุ่มหมูยอทอดอุ้ยหมูยอน่ากินมากไก่ทอดก็น่ากินมากไส้อั่ว ไข่ ปลาทู
ได
โอ้ดูดีมากเลยคุณแม่
้ ไข่ไข่นี้ต้องเอาเอาเอาซ่อมมาเอา
โอ้ไข่ไม่สวยเลยแม่
ก็ถ้าอยากกินของสวยต้องกินตรงนี้
อ๋อ
บีให้มันไข่เราต้องเป็นอย่างนี้
โอ้ยไข่เยอะมาก
นี่
โอ้โห
พูดแล้วเสียวเหมือนกันนะไข่เยอะ
เสียวอ่ะดูดิ
น้ำปลา
โอ้ไฮโซมาก
นี่อ่ะกินกันน้ำปลาฝาสีเขียวเออฝาสีชมพูนะต้องฝาสีชมพู
กินเลยนะกินเลยนะ ต้องฝาสีชมพูเพราะว่าอะไร
เพราะว่าอันนี้สีชมพูไว้กินกับอันนี้
อ่า
ฝาสีอื่นกินไม่ได้นะ
กินเลยได้ไหมอ่ะ
กินเลยเอา
กินเลยกินเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่จะสอนเอานี้นะตักนี้ใส่
ไหนคุณแม่โชว์อันแรก
หนูเอาน้ำพริกหนุ่มเนี่ยใส่เข้าไป นี่
โอ้ย
นี่
ไข่คือแบบ
แล้วก็อันนี้
อ่าขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกัน
อ่ะ
อย่างนี้
ต้องกินเป็นอย่างนี้นะเวลากินนะ ติดปากเลยตบข้าวเหนียวเร็ว
เหมือนเหมือนแม่สอนลูกกินข้าว
ชื่นมา
อือหือ
จิ้มแล้วจิ้ม
อือหือ
เอาเร็ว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 ทำเวลา
มันต้องมีการกินเทคนิคใหม่อย่างนี้เข้าใจยังไม่ใช่มากินแบบว่ากินปกติ
อืมอร่อยมาก
แกเป็นคนกินมอมแมมเหมือนกันเนาะ
อร่อยมาก
อ่ะต่อไปแกเอาอันนี้นะลูกมือเลย
มาเลยนะ
นี่น้ำพริกตาแดงใส่เข้าไป
เผ็ดไหมเนี่ย
เอาใส่เข้าไปก่อนอย่าเยอะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เอามันก็เกินไปมาดูถูกกัน นี่อ่ะเสร็จอ่ะกินเข้าไปเข้าไปแล้วก็ข้าวเหนียว
อ่ะ หมูกรอบน้ำพริกตาแดงผักดอง
โอเคข้าวเหนียวตามไปโลกตบหืมอร่อยมะ
อร่อยมาก
ไม่อร่อยก็ต้องพูดว่า
อร่อยสุด
เออถูกไก่นี้ร้อนอยู่แล้ว
ๆใจเย็นๆ ต่อเวลาเคี้ยวมันกรอบมากไงเดี๋ยวแบบฟันแตก
กินเข้าไปครับไม่เรื่องของเรื่องคือรีบถ่ายรายการเร็วๆเพราะเดี๋ยวเราต้องไปไลฟ์ตอนสองทุ่ม
ไปร้านนะโอเคโอเคโอเคนี่เหรอ
แกชิ้นที่อร่อยที่สุดนะคือตรงบริเวณนี้
จิ้มก่อนนะจิ้มก่อนใช่ไหม
จิ้มกับอันนี้ก็ได้เอาแกจะจิ้มกับอะไร
อ่ะมามาทุกคน
เตรียมผักนะเตรียมผัก
ทุกอย่างต้องมีผักใช่ไหม
ใช่ผักแก้มกับน้ำพริกเอออ่ะ
อันนี้ป่ะครับ
ตบผักแล้ว
อืม อืมอร่อย
ชื่นใจเนาะ
มันแบบทุกอย่างลงตัวไก่ทอด กรอบหนังอร่อยเค็มกำลังดีเลยไหนลองกับน้ำพริกหนุ่มดู อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอือ
เออ รู้อย่างว่าทำไมต้องให้มากินที่ร้าน
รู้ยังว่าทำไมคนถึงเยอะ
ตอนเป็นเด็กอะฉันกินประจำเลย
แม่เป็นคนลำปางใช่ไหม
ใช่แม่ฉันทำให้กินประจำอ่ะแก
รูดไป <coughs> แค่หมูแค่หมู
แล้วอันนี้แค่หมูนี่ ตบเข้าแค่หมูไว้ข้างบนเอามาเอาเขากินเข้าไปคำหนึ่งนี่ตามนี้หนังหนังแค่หมูด้วย
นี่ได้ไหม นี่เหรอ
เออแกกินเข้าไปก่อนเอาเข้าปากเอาตบอีกนิดแล้ว มันอร่อยเนาะ
อือหือ เค็มหวานหอม
เห็นแล้วยังอยากกินเลยอะขอกินเถอะ
มันดีมาก
เออ นี่นี่นี่ของจริงเขากินอย่างนี้
อืมอันนี้ก็หลุดเชียงใหม่ใช่ไหม
ไม่มันเป็นอย่างนี้ไก่กับหมูใช่ป่ะเราไปเรียนทอดจากที่เชียงใหม่ร้านไก่ทอดเที่ยงคืน
อืม
เอ๊ะตกลงฉันมากินของเขาทำไมวะ
กินเลยกินเลยคุณแม่เดี๋ยวแม่ต้องไปไลฟ์ต้องใช้พลังงานเยอะ
แล้วแบบ แล้วเสร็จแล้วแบบอยากมากินอยากไปกินทุกวันทุกวันเขาก็ไม่ยอมมาเปิดที่กรุงเทพฉันก็เลยบอกว่า
อืม
งั้นฉันจะเปิดแล้วนะเขาก็เลยสอนฉันทอดไก่กับทอดนี้ทอดหมูใช่
ไก่กับหมู แล้วอื่นๆนะครับพวกหมูยอไข่เอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
เราไป sourcing ร้านที่อร่อยที่ภาคเหนือมา
ก็คือเป็นวัตถุดิบจากภาคเหนือมารวมกันไว้ร้านนี้อ่า
นี่กินอันนี้กินเล่น
หมูยอหมูยอ
หมูยอเนี่ยเป็นหมูยอที่แบบมันต้องผสมแป้งมันถึงจะอร่อย
โอ้โหคุณแม่กัดแล้วเสียงกรอบมาถึงนี่เลยอ่ะ อืม
คือหมูยอถ้าเป็นหมูยอเป็นหมูเลยไม่อร่อย
มันทอดแล้วไม่อร่อยนะมันต้องกินแบบนึ่ง
มันจะแข็ง
ถ้าแบบนั้นต้องนึ่งนะ
แบบนั้นต้องไปทำยำเนี่ยแล้วก็คดกับเนี่ยน้ำพริกตาแดง อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ตามด้วยผักอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้คืออันนี้คือวิธีกินของคนเหนืออยู่แล้ว
ใช่
เมื่อกี้ยังไม่ได้กินแบบแม่เลยอ่ะอันนี้
ควักอันนี้
ควัก
แล้วก็ตบด้วยผักกาดดองเลย
อ่ะนี่
ชื่นใจเนาะ
แต่ทุกอย่างมันกลมกล่อมลงตัวมากๆเลยอ่ะ
อันนี้เป็นปลาทูแม่กลองเนี่ยปลาทูที่จะขอขึ้นตัวละบาท
จริงเหรอ
ได้ไหม
ได้ขึ้นได้ผมขอแกะก้างออกก่อนแล้วนะ
ใช่ ไอ้นี่กินปลาเป็นนะเนี่ย
ไม่งั้นมันจะติดข้างติดอะไรไปหมดเลยอ่ะ
มันจะติดกระดูก
อืม อย่างเงี้ยแหละนี่เราก็เอาตุกตรงกลางออกอย่างเงี้ย เอาก้างออกอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เราก็ได้กินเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเลย
แล้ว ในคลิปในทั้งคลิปคือสาธิตการแกะก้างอย่างเดียว ตบแล้วอ่ะ
โอ้ยเริ่มเผ็ดแล้วอ่ะเมื่อกี้กินไปเยอะมากอ่ะ
แต่มันชื่นใจเนาะ
โอมากาเสะ
โอ้โหอันนี้คำนี้เด็ดว่ะแกอันนี้อันนี้ไอ้กินอี
แล้วปลาคือชิ้นใหญ่มากเลยเนาะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแกตบทีหลังสิแกจะตบเข้าไปทำไม
อ่า
แล้วแกหยิบหยิบน้ำพริกแล้วใช่ไหมแกลองเอาขยี้ตาสิ
ตาแดงเลย
ตาแดง
ที่มาของน้ำพริกตาแดงคือขยี้ตาแล้วตาแดง
เดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวมาให้อีก
ได้ ดีแล้วขอพักก่อน เหมือนได้เหมือนแบบกินไม่หยุดเลยอ่ะทุกคน มาแล้วมาไวมากยังไม่ได้กินน้ำเลยขอขอ
ไม่ได้ต้องกินสปีดเพราะว่าฉันจะต้องไปไลฟ์แล้ว
โอเคโอเคโอเค ข้าวเหนียวกับไส้อั่ว
อ่ะ เอาไป
อืมเป็นแบบมันน้อย
ไม่มีมันเลยไส้อั่วแบบไม่มีมัน
เนื้อล้วนแบบแห้งๆหน่อย
อืม
นะ
แกเป็นอะไรเหงื่อไม่แตกอ่ะ
อยู่ใกล้คนฮอต แม่ฮอตไงอยากรู้อีกอย่างหนึ่งแม่
นะ
เห็นว่าแบบทุกอย่างอ่ะเอามาจากร้านแถวนี้ป่ะช่วยเหลือเขาอย่างงี้ใช่ไหม
ข้าวเหนียว สั่งตรงนี้เป็ดไก่เป็ดก็สั่งแถวนี้น้ำแข็งก็สั่งตรงนี้น้ำเปล่าก็สั่งตรงนี้ผักเนี่ยก็ซื้อป้าหน้าบ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านเนี้ย
เพื่ออุดหนุนเขา สนับสนุน local แล้วไม่ถึงมาเปิดร้านตรงนี้ครับ
มันอยู่ใกล้บ้าน
อ๋อบ้านแม่อยู่นี่
แล้วก็แบบว่านั่งรถกระป๋อมาสิบบาท
เห็ด
อร่อยมะ
เผ็ด อันนี้เปิดมากี่วันแล้วครับ
มันได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เปิดเนี่ยเพราะว่าไปนั่งแท็กซี่อะอยากจะบอกแล้วไปนั่งแท็กซี่เป็นคนชอบนั่งคุยกับแท็กซี่แท็กซี่ก็บอกว่าอาหารน่ะเดี๋ยวนี้เขาขับรถเนี่ยอาหารมันแพงเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำร้านอาหารขายอาหารถูกให้กิน
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้คนมันกินอาหารแพงกันเยอะไงก็เลยบอกว่าโอเคงั้นทำอาหารถูกให้คนกินกันละกันเดี๋ยวยี่สิบบาทสิบบาท
อ่า อ๋อก็เลยเป็นที่มาของว่าขายอาหารถูกๆ
ใช่แล้วเราก็อยากกินของอร่อยด้วยเพราะมันใกล้บ้านแล้วของพวกนี้มันก็มันไม่ได้แพงมากไง
อย่างเชียงใหม่ก็ราคานี้ไหมครับ
แล้วราคานี้
มีสาขาไหมแม่สาขาสองอะไรอย่างเงี้ยรับลูกมือไหมลูกมือ
ยัง ยังไม่ได้คิดมีหลายคนมาบอกให้ไปขยายนู่นขยายนี่แต่เราก็บอกว่าคือทำให้มันดีก่อนนะอย่าเพิ่งโลภอ่ะคือถ้ามันลงตัวแล้วค่อยว่ากันแต่ว่าไปที่อื่นเนี่ยบางทีเราควบคุมคุณภาพไม่ได้เราก็รู้สึกไม่ค่อยดีเนาะคือคนทุกคนเขามากินเขาบอกอร่อยแต่เราอยากจะสอนเขาว่าการกินของคนเหนือเนี่ยมันก็คือกินกันแบบ
ครับ
mix เป็นโอมากาเสะนะจริงๆแล้วอะ
ครับโอเคขอบคุณนะครับขายดีๆนะครับผมเดี๋ยวมาใหม่มาแบบอีกรอบยกแก๊งมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ว้าว เราได้ทำการสั่งมาอีกเซตหนึ่งเพื่อให้ทีมงานได้กินแบบร้อนๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยจบลงเพียงเท่านี้นะครับไม่รู้ว่าได้สาระกันหรือเปล่าได้แหละได้แหละรู้สึกว่าเราได้ feel การกินของคนเหนือจริงๆเพราะว่าปกติแล้วอ่ะร้านอาหารเหนือเราก็จะกินแยกไก่ทอดแยกกินน้ำพริกแยกกินอะไรแยกแต่เนี้ยมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมัน combination กันอ่ะมันแบบไก่ทอดมันก็มีความกรอบมีความหอมความเค็มกินกับน้ำพริกตาแดงหอมๆเผ็ดๆคือมันเหมือนกับพอมัน combine กันอ่ะมันเกิดรสชาติใหม่ หรือไอ้ไอ้ไข่ที่ใส่น้ำปลานี่คือแบบอร่อยมากโอเคก็สำหรับคนที่อยากมากินร้านนี้นะครับแนะนำว่าไม่อยากรอก็คือมารอคิวตั้งแต่ห้าโมงถึงหกโมงอย่าเลยหกโมงเด็ดขาดนะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ